สวัสดีครับ กลับมาพบกันใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้ผมจะมาพาทุกท่านนะครับ มาทำเค้กแครอทชีสเค้กครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ ครับก็มีแป้งเค้กแครอท เบกกิ้งโซดา ผงฟู น้ำตาล ไข่ไก่ น้ำมันพืช แล้วก็น้ำตาลไอซิ่งครับ เรามาเริ่มกันเลยครับ เริ่มจากไข่ไก่นะครับ สองฟอง ตอกลงไปบนภาชนะ ตามด้วยน้ำตาลทรายครับ แปดสิบ กรัม แล้วก็ใช้เครื่องตีมือนะครับ ตีจนขึ้นฟูครับ จากนั้นก็ตามไปด้วยแป้งเค้ก เบกกิ้งโซดา เกลือ ผงฟูนะครับ ร่อนลงไปในชามผสม แล้วก็ใช้ตะกร้อมือนะครับ ตีคนให้เข้ากัน จากนั้นครับ เติมน้ำมันพืช วันนี้ผมใช้เป็นน้ำมันรำข้าวนะครับ คนให้เข้ากันอีกรอบหนึ่งครับ เมื่อส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันดีแล้วนะครับ เราก็จะเติมผงอบเชยนะครับ หนึ่งช้อนชา ประมาณ หนึ่งช้อนชานะครับ แล้วก็ทำส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันนะครับ แล้วก็วัตถุดิบหลักของเราในวันนี้ครับ แครอทขูดฝอยนะครับ ประมาณ สองร้อย กรัมนะครับ ใส่ลงไป เนื้อเค้กของเราก็จะมีความชุ่มชื่นนะครับ เมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะเอาลงในถ้วยกระดาษนะครับ วันนี้ผมใช้เป็นถ้วยไข่นะครับ หนึ่งส่วนผสมนะครับ หนึ่งสูตรก็จะใช้ได้ประมาณ หก ถ้วยนะครับ แล้วก็เอาเข้าเตาอบเลยครับ ไฟบนล่างอุณหภูมิ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ องศา ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีนะครับ เอาละ ต่อไปนะครับ เรามาทำส่วนผสมของชีสเค้กนะครับ แต่งหน้าเค้กแครอทกันนะครับ ส่วนผสมดังนี้ครับ เมื่อส่วนผสมทุกอย่างนะครับ เข้ากันดีแล้วนะครับ เราก็ตามไปด้วยวิปครีมนะครับ จากนั้นนะครับก็ตีให้เข้ากันนะครับ ตามด้วยเจลาตินนะครับ ตีส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากัน เมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็เตรียมใส่ถุงบีบเพื่อเตรียมแต่งหน้าเค้กภายหลังนะครับ ต่อไปครับเราจะมาปั้นรูปแครอทกันนะครับ เพื่อแต่งหน้าเค้กอีกทีนึงนะครับ ซึ่งมีส่วนผสมดังนี้นะครับ เพียงเท่านี้เราก็จะได้วัตถุดิบในการปั้นขึ้นรูปแครอทแล้วนะครับ ต่อไปครับเราจะผสมสีอาหารนะครับ เป็นสีส้มนะครับ เป็นตัวแครอท แล้วก็อีกส่วนหนึ่งนะครับ แบ่งตักเอาไว้ผสมสีเขียวครับ ทำเป็นใบของแครอทนะครับ เอาละครับ ต่อไปเราก็มาลงมือปั้นกันเลยครับ แครอทเล็กๆน่ารัก ใช้มีดหรือไม้จิ้มฟันก็ได้นะครับ เพื่อตกแต่งให้เป็นลายแครอท จากนั้นก็ปั้นเป็นรูปยาวๆนะครับ เพื่อทำใบของแครอท แล้วก็ประกอบทุกส่วนนะครับ ให้เข้ากันเป็นรูปแครอทน่ารักแบบนี้เลยนะครับ แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้นแล้วนะครับ เตรียมเอาไปตกแต่งหน้าเค้กได้เลยนะครับ จากนั้นครับเรามาใช้ครีมชีสนะครับ ที่เราตีส่วนผสมทุกอย่างเข้ากัน แล้วก็ใส่ถุงบีบนะครับ เอามาบีบลงบนหน้าเค้กแครอทของเรานะครับ ตามใจชอบเลยครับ จะตกแต่งเป็นรูปอะไรแบบไหนได้ทั้งหมดเลยครับ เมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะนำเอาตัวแครอทที่เราปั้นเสร็จเรียบร้อยนะครับ มาแต่งหน้าเค้กอีกทีหนึ่งนะครับ เท่านี้ก็สวยงามน่ากินนะครับ